สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ
WatchWhy Channel
reaction ซีรีส์เรื่อง
4 minutes
อ้าว <laughs> ทำไมกูจะพูด4 นาทีวะ
เพราะว่าเราเรียก4 นาทีจนเคยตัว
ทุกคนขอโทษ 4 minutes
4 minutes จ้า
EP 4 4 4 4
สี่ พอดี
แต่เมื่อไหร่อ่ะ
แต่มา 3 คน
กำลังจะพูดเลย
เมื่อไหร่จะครบ 4 คนวะ
เมื่อไหร่จะสี่
ทุกคนเรื่องนี้เป็นอาถรรพ์มาก
ตอนแรกอ่ะ มันเกือบแหละทุกคน
เรามั่นมากว่าแบบทุกคนยังไงก็4แน่ EP 4 เราจะมา 4 ขอโทษจ้ะ
เอ อคิดว่าเราจะมาสี่คนแน่นอน ไม่ได้ละ
พี่เต้ย
ติด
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 ภารกิจ
ภารกิจ
ภารกิจไปให้กำลังใจเหนือเมน
ลูกหลาน
ลูกหลานมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ
ก็ต้องไปโชว์สปิริตสักหน่อย
เออว่าพลาดไม่ได้ไง
ก็ต้อง พลาดไม่ได้ไงก็ต้องไปให้กำลังใจ
อืม ใช่
สักหน่อยนะ
ใช่ก็เหลือเราสามคนอยู่ให้กำลังใจทาง
ถูกต้อง
ไปค่ะต้อง
นี้นะคะทุกคน
ซึ่งบอกเลยว่า
ดูละ แตกแตน
ต้องพีคแน่ๆเลยเพราะว่า
มีแต่คนทักมา
มีแต่คนทักมา
ถูก คือยังไม่โดน spoil อะไรทุกคน
แปลกมากไม่โดนอะไรไม่เห็นแม้แต่นิดเดียว
ฉันไม่โดนอะไรจริงๆ แล้วฉัน mute ทุกอย่างเลยอะ
มึง กูเข้าทวิตเตอร์กูก็ไม่เจอ
เออ แล้วเรื่อง
กูเป็นคนไม่เคยมีอะไรเลยแล้วกูก็ไม่เคยเจออะไรเลย
รสมากทุกคน
ด้วยดีนะ
เออ ใช่แบบแปลกมาก
ซึ่งเรื่องพีคก็คือเราเอะใจจากการที่แบบเฮ้ยมีรอบมีฉายอะไรอย่างเงี้ย
เออมันน่าจะมีอะไร
เออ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 
น่าจะมีอะไร
น่าจะมีอะไรแน่
แล้วแบบ timing ของครึ่งทางแล้ว แถมยังเป็น
ๆไวอ่ะ
เลข4ที่ซีรีส์ต้องการจะขยี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คงต้อง
เออตั้งใจ ต้องมีอะไรมากมาย
ต้องมีอะไร
มีอะไร
แน่นอน
แหละ
จริงๆนะคะ
อืม
ก็เหมือนเดิมนะคะ เราลง recap ก่อนตามไปฟังกันได้ แล้วก็ react จะลงหลังจากที่ครบ72ชั่วโมงนะจ๊ะ
จ้ะ
ไปก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
subscribe กดกระดิ่ง ให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วมี membership ด้วยนะคะทุกคนให้กำลังใจกันได้
และเราก็มี membership ใช่
หรือว่าจะกดเป็น
ใช่แล้ว Super Thanks ก็ได
Super Thanks ก็ได้นะค้ะ อย่าลืมตามไปดูกันเต็มๆนะคะ ที่วิวด้วยนะจ๊ะทุก
วิวนะจ๊ะ
จ้า
คน ไป
สวัสดีครับ ผล DNA ออกหรือยังครับ
ผมกำลังโทรหาสารวัตรพอดีเลยครับ ผลตรวจออกแล้วนะครับ รอยเลือดที่อยู่บนก้อนหินตรงกับรอยเลือดของผู้ตาย ส่วนรอยนิ้วมือบนก้อนหินตรงกับรอยนิ้วมือในฐานข้อมูลของบุคคลที่ชื่อว่านายอนุวัฒน์วลีเดช
อนุวัฒน์วารินเดช
ใครอะต้นกล้าไหม อนุวัฒน์อะ
เพราะเราไม่เคยรู้ชื่อจริงเขาเลย
มีความนะ
สารวัตรเดี๋ยวขอไปดูเคสใหม่ก่อนนะครับ
เขาต้องรู้อะไรแหละหน้าแบบนี้ช็อก
คงใช่ อนุวัฒน์
ช็อกไปเลย ต้นกล้าชัวร์
ต้นกล้าแหละ
นั่นไง มองหน้าแบบ
น่าจะเมื่อวานได้ไหมพี่เตย
มีอะไรจะบอกผมไหม
อ่ะโอเค
ผมแจ้งตำรวจมาจับพี่เลยก็ได้นะ
สายสีม่วง สายอะไรวะ
ผมจะให้โอกาสพี่ ทำไปทำไมวะ ไม่ตอบใช่ไหม
โอ๊ยกูกลัวคำตอบมากเลยไอ้สัส
นี่ไม่รู้จริง
อ๋อเนี่ยกูกลัว
รู้เรื่อง
ครอบครัวตัวเองอะ
พวกมึงทำอะไรไว้
ว่าพ่อแม่เกรซอะทำคนอื่นชิบหาย แล้วก็ทำพ่อแม่พี่ตายอะ
อ๋อเป็นอย่างที่คิดเอาไว้เนาะ
อืม
แนนอยู่ไหน
เขาไม่รู้จริง
แนนคือใคร
คนที่พี่ชายเกรซจับตัวไปอยู่ไหน
นี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะดิ
เออนั่นดิ
ถ้าจะแจ้งตำรวจก็แจ้งไป ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหนมึงไปให้พ้นหน้ากูเลย
ๆโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
อยากรู้ว่าจะว้าไปถึงไหน
หัวใจหยุดเต้นปะ
ว่ามาหน้าห้องเลย
อ๋อกลับมา
ยังไม่ออกมาเลย
กลับมานานเลย ต้องเปลี่ยนถามเหรอต้องถามยังไงดี
ต้องแก้เกม
แนนใช่ไหม
อืม
ครับ
ต้องเปลี่ยน
ผู้หญิงที่พี่ชายผมจับตัวไว้ ผมจะช่วยแนนออกมาให้พี่เอง
อืม
ใครตาย
ใครตาย อุ๊ย
อุ้ย
นักศึกษา
ไอไตเติ้ลเหรอ
น้องมดเหรอ
หรือใครนี่ต้นกล้าเปล่าใครวะ
อืมถ้าต้นกล้าก็ต้องเป็นโดม
อืม
อ๋อ
แต่เรายังไม่
กลับไปไทม์ไลน์ที่โดมตาย
ต้นกล้า
อืม
น้องชายเสียชีวิต
ขอบคุณมากครับ
แต่เราไม่เคยเห็นหน้านางใช่ไหม
ใช่ใช่ยังไม่รู้
อืม
แต่คิดว่าใช่แหละ เฮียใครมา เสียงเหมือนมอไซค์
เสีย หรือคุณกรณ์ น่ากลัวมาก
กู รถสปอร์ตงี้เหรอ
เสียงเหมือนมอไซค์
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ทำไมเขาขับมาเซราติอะรอบเนี้ย
เออเขามีหลายคันไง
เขามีหลายคัน
โอเค
รวยไงพี่อ้อม
อีโล
เชียร์แล้วเชียร์แล้วทำยังไง
โอ้ยโอ้ย
หูแล้วตำรวจเฮอ
เล่า
เออ
สัตว์แน่
ส่องก่อนส่องก่อนใคร
เออแต่ยังไม่ไว้ลายทรงสืบนะ
เออ
ต้องส่องก่อนว่าใครถูกต้องค่ะ
ๆไม่ไว้ลายทรงสืบ
เอาไปหลบเร็วแม่
เนี่ยเจ้าของบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จังหวะชีวิตมาก
มึงกูไปต้องกล้ากูขนลุกมากเลยนะ อยู่ๆก็คือมา
ขอโทษนะที่ได้ยินเสียงมอไซค์เฮียมาก
เออ
มาเซ
อ๋อ
ไอ้สัส
มาเซพี่อ้อม
มาเซราติ
โทษโทษโทษ โอ้ กูจะบ้า
ขอโทษทีที่หายไปนาน พอดีพี่มีเรื่องด่วนจัดการ
ด่วนขนาดหายไปเป็นอาทิตย์ ติดต่อก็ไม่ได้เลยเหรอ
พี่ไม่มีเวลาโทรกลับเลย
คือเรารู้ไหมเนี่ยน้องเขาตายจนเผาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้
ยังเลย
เล่าให้ฟังแล้วกัน
ยังไม่รู้เลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคไหม
ฝั่งนี้ยังไม่รู้
โอ้โหแบบ
นี่ก็จะเอาอะไรไปโกรธเขา
เออ
อืม
พ่อไปโดนอะไรมาพี่กรณ์
โอ้ยพี่ตำรวจ
ไม่มีสิทธิ์หืออือ
อืม
พี่กรณ์ พี่รู้ปะ ว่าที่ผ่านมาผมเจออะไรบ้างอะ
โอ้ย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 
น้องโดนฆ่าตาย เพิ่งเผาศพเมื่อวานอะ
เอย
อืม
ใครเป็นคนทำต้นกล้า
ยังจับตัวไม่ได้
เอางี้ เดี๋ยวพี่จะคุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจให้ ให้มาจัดการเรื่องนี้โอเคไหม
พี่ไม่ต้อง มีคนมาช่วยผมนะเว้ย
ต้นกล้า
พี่กลับไปเถอะไป กลับไปเถอะ
เขาโทรมจังเลยพี่ก่อน
อืม
แบบดู
กล้าไล่พี่เหรอ
เชี่ยน่ากลัวมาก อย่านะพี่กรณ์อย่าทำอะไรนะ
เออ
บ้านก็บ้านเขานั้นเนี่ยลูก
เออ
มันจะเละเทะกันไปหมดแล้วตอนนี้
คนนั้นคือ
อ๋อขึ้นเหรอ
เอาเฮิร์ตกันไปหมด
ตำรวจรักจริง
อืม
แล้ว แบบนี้ผมต้องทำยังไงต่อ
ต่อติดเหรอวะลูก
อืม
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
โอ้
เหมียวเหรอ
ย
อืม อุ้ยย้อนกลับมารับน้อง
น้องเขาหรือเปล่าวะอ๋อของนาง
ย้อนกลับมาสมัยเรียนเลยอะ
อ๋อตั้งแต่แบบเจอพี่กรณ์งี้เหรอ
เป็นพี่อืม รุ่นพี่
อยู่นี่เอง
กับเด็กปีหนึ่ง
ทำไมมุมปากฉ่ำขนาดนั้นนะ
โอ้น้องดูทำร้ายนะเออ อืม
พี่กรณ์ใส่ปาเต้ตั้งแต่มหาลัยเลยเลิศมากลูก
กลับไปเข้าห้องเชียร์ได้แล้ว
ก็บ้านรวยตั้งแต่เกิดแม่
กลับเข้าห้องเชียร์ได้แล้ว
วันนี้ผมขอไม่เข้าได้ไหมครับ แม่ผมเพิ่งตาย
เหมียวเหมียว
โอ้ย <laughs> ฉันไม่อยากรู้สึกสตายเลยอ่ะ
ทำไมถึงเอามาฝังไว้ตรงนี้ล่ะ
ผมไม่อยากให้มันอยู่บ้าน อยู่ใกล้กับคนที่ทำมันตาย
ฮะ
หืม
ใคร
นอนวางยาโดนวางยาอะไรอย่างงี้เหรอ ไม่ใช่น้องชายวางยาอะไรอีกเหรอ
น้อง
น้องก็เก็บปลอกคอไว้สิ
มันจะซึบซับซ้อนไปเนาะ
จะได้เอาไว้ดูต่างหน้า
หรือเป็นคนในครอบครัว
เวลาคิดถึงมัน
สักคนหรือ
อืม
เขาอาจจะได้รับความรุนแรงมาจากครอบครัวก็ได้เนาะดูสภาพแล้ว
เปล่า
อืม
แบบ
ดูแบบโดนทำร้ายอะ
อืม
อืม
พฤติกรรมส่งต่อแบบ domestic violence เนี่ย
เป็นไปได้สูงมาก พี่กรณ์เป็นพี่ปีอะไรคะ
47
นั่นคือปีถูกไหมเลขนิสิต47
อืม 47
นี่มา
อดีตสุดๆเออไม่ต้องเข้าแล้ววันเนี้ย
อืม
อุ้ย
โอ้ให้ผ้าไปเลย
ขู่อันนี้ก็ไม่ต้องเข้า
โทษนะ
ซีเนียร์
อืมก็ สมเหตุสมผลอยู่เนาะที่แบบเขาเจอกัน
อืม อืมตกหลุมรัก
อืมแบบ พื้นที่ปลอดภัย
แล้วมึงดู Crazy Love กัน
แค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรน้องได้แล้ว
เอออุ้ยแต่เหอะ
ไม่ชอบได้ไงก่อน
ดีอ่ะมันยังไม่มีปัจจัยภายนอกอ่ะ
จริง พี่กรณ์ชวนฝันมาก
จริง มีแค่เราอยู่ไงตอนนั้นอ่ะ ลูกกูไม่จะตื่นเนี่ย วิอะไรโอ้ ไม่น้องอะไรอ่ะมีของ
การเจอกันครั้งแรก
การเจอกัน
อืมที่มีความสัมพันธ์กันแรก
มันก็ดูเป็นความรักที่ยาวนานอยู่นะแบบ
ๆกลัวกูกลัวสองคนนี้มีใครสักคนตายมากตอนนี้
อืม ใช่
เดี๋ยวพี่ถอดให้
ดูสุ่มเสี่ยง
อืมดูให้อาธรรมแบบเยอะ
เออ
เมื่อกี้มันโอเคไหมอะ แรกๆคือ
เขาน่ารักเนาะ
มากทรีตคู่นอนหลังเป็ดอันนี้คือดีมากเลยนะทุกคน
โอเคจริงปะเนี่ย
จริง
แบบถามไทยอะไรอย่างงี้
แล้วผมอะ
เป็นแบบ pillow talk
ผมโอเคไหม
คุยเรื่องอะไรอ่ะ ทะลึ่งปะเนี่ย
ก็เรื่องเดียวกับพี่อะ
น่ารัก
แต่พี่ว่า
ต้องบทสนทนาธรรมชาติมาก
ถ้า อีกรอบน่าจะดี
อืม
อีกรอบเลยเหรอ
โอ้ยน่ารักมากมึงไม่อยากดูต่อเลยกู
ธรรมชาติมากแม่
โอเคมาก
เครียดอ่ะ
รู้สึกว่ามันไม่น่าดีกับดีอ่ะ
มันยากเกิน
โอ้ย เออ กูกลัว
ๆต้นกล้าเอาของออกมาจากบ้านหลังนั้นหมดหรือยังอ่ะ
มันยากเนาะ
จริง
ยังเลยอะ เหลือพวกเสื้อผ้าของบางอย่าง ผมกับน้องคุยกันแล้วว่า จะไม่กลับเข้าไปเอาอีก เพราะช่วงนี้พ่อก็
พ่อ
เมาอาละวาดหนักอะ
อืมจริงด้วย
keyword
เมาอาละวาด
อืม
งั้น ก็ซื้อใหม่ให้หมดเลย เดี๋ยวพี่โอนเงินเพิ่มให้
อืม
อืม
ไม่ต้องให้มากกว่านี้นะครับ ผมเกรงใจ
ก็เดาถูกว่าบ้านเขาจริงๆ
อืม
อืม
ลายเซ็น
ไม่ต้องเกรงใจ พี่เต็มใจให้ แล้วพี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
น่าสงสารทั้งคู่เลยเนาะชีวิตอะ
จริง
อืม
พอโตขึ้นแล้วมันก็เนาะปัจจัยเยอะแยะไปหมด
ถ้าพี่เรียนจบ แล้วเอาธุรกิจที่บ้านมาจากพ่อได้เมื่อไหร่ พี่จะเปิดตัวว่าต้นกล้าคือแฟนของพี่
อืม
อืม
แต่เขาก็ดูรักจริงนะแบบรักอะ
ใช่แต่แค่พอมันโตขึ้นจริงๆมันยาก
เออเออ
อืม พี่สัญญา
โอ้ย
สัญญานี่ไงทำสัญญา
โอ้ยสงสารอ่ะ
กรดนัยศิวสมบัติ สัญญา
พูดชื่อปะเนี่ย
พี่รักต้นกล้ามากนะ
อืมก็เชื่อเขานะ
อืม
ฉันเชื่อเขานะเนี่ย
ใช่
เขารักกันมากเลยอะทุกคน
อืม
ผมรักพี่กรณ์ที่สุดในโลกเลย
เฮ้ย
ยากว่ะ ชีวิตแม่ง โอ้ย
หลับไม่ลง
อืม
ไม่ต่าง
นี่ก็ตัวแปรในชีวิตเยอะเหลือเกิน
กลัวเขาตายได้เอาจริง
อืม
ว่ามานั่งนึกแล้ว ว่าเหมือนจะเคยไปที่ที่หนึ่งค่ะ
โอ้ที่เดียวกับที่น้องเห็นเลยเนาะ
อืมที่เขาเจอกันใช่
สมองเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง นี่คือระยะเวลาที่สมองสามารถทนต่อการขาดออกซิเจนได้ เกิดอะไรขึ้นกับการรับรู้ของเราในช่วงเวลานี้
เป็นไปได้ไหมคะ ว่าอาจจะจำตัวเลขนั้นมา
เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ คุณลูกว่า เข้าไปในห้องนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ว่าก็จำรายละเอียดได้ไม่ชัดค่ะ ว่าเข้าไปตอนไหน แล้วก็เข้าไปยังไง ความทรงจำช่วงนั้นมันเลือนลางมากเลยอะ แล้วในห้องนั้นก็ไม่ได้มีแค่ว่าคนเดียวด้วย
อืม มาเบะ
นี่ผมยังไม่ได้บอกคุณลูกว่าใช่ไหมว่าผมเจอคนไข้อีกคนที่อาการคล้ายกับคุณลูกว่า
เออถ้าเจอกันอีกทีหนึ่งจะแบบเออจะจำกันได้ไหมนะ
จริงเหรอคะ
น่าจะจำได้
คือถ้าคุณลูกว่าสะดวกอยากนัดเจอกับคนไข้อีกคนก็บอกได้เลยนะครับเผื่อว่าเราจะได้คำตอบอะไรกันมากขึ้น
อืม
ยินดีมากๆเลยค่ะ นัดได้เมื่อไหร่อ่ะหมอบอกว่าได้เลยนะคะ
โอเค
แม่ตกใจ
อืม
โอ้ยแนนเลือดเต็มไปหมด
อืม
โอ้ my god
มึงจะบอกกูได้ยัง มึงส่งข้อมูลให้ใคร
อืม
สมาน เขาพูดอะไรบ้างหรือยัง ยังครับ
เจ้าเกดจะรู้สิ่งนั้นได้ยังไง
พี่รู้สึกตัวเองแม่งห่วยแตกว่ะ พ่ออุตส่าห์ยกงานสำคัญให้ทำ ตอนนี้จะทำพังหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้ แล้วมันพังจริงหรือเปล่า
ยัง แต่ถ้าพลาดนิดเดียว ถ้าพังแล้วเนี่ย แกจะไม่เข้าใจหรอกว่าบริษัทนี้มันสำคัญ กับพี่ขนาดไหน
แล้วไอ้งานที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันคืองานอะไรวะ เออบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องบอก คืนนี้ พี่ทิ้งตัวได้เลยนะ ผมแบกพี่กลับเอง
โตขนาดดูแลพี่ได้แล้วอะ
เออมาหมดแก้ว
น่ารักกลัว แตกสลายกันไปหมด
อ่ะชนด้วย
นี่ก็มอมเพื่อข้อมูลนั่นก็โอ๊ย ปวดหัวว่ะ
เติมแก้วหน่อยวะ
หมดแก้ว
เออ
นี่มันโกดังเก่าพ่อนี่
หนูจะไปเหรอลูก
ต้องไปเราลบแชทก่อนบ้าง
อืม
Unsend unsend
ต้องลบต้องโนนเซนต้องลบ
delete โอ้ย
ฮะ เดี๋ยวนะ
คือตัวเขาไปแล้วไหมน่ะ
ใช่เกตไปแล้ว
เชี่ยลูกเอ้ย
อันตรายมาก
มึงกูใจเต้นตึกตึกตึก
เหมือนเขารู้ว่าตรงนั้นมันเป็นที่แบบเผลอๆเป็นที่ที่เขาโดนยิง
มันเออ
EP 1
ใช่ ใช่ชัวร์
โกดังเก่าพ่ออะไรที่อะไรเนี่ย
ใช่เลยตรงนั้นเลย
ตรงนั้นแหละ
บอกมา ไม่ใช่กูเหรอ
Oh my god
บอกมา มึงส่งข้อมูลให้ใคร มึงฆ่ากูสิฆ่ากูเลยไอ้พวกชั่ว ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะ
กูว่าต้องชนอะไรเสียงดังแน่ๆเลยเกตเอ้ย
มึงก็อย่าอยู่เลย
วืบอีกแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยชนไหมเนี่ย
หัวใจ
เขาน่าจะกลับไปอีกรอบ
อีกแล้ว อืม
โอ้ย
ใจ
โอ้ย
คือเขาตอนที่เขามีปัญหาหัวใจอ่ะเขาได้ยินเสียงปืนแรกของไอ้เจ้า พระเอกเราต้นเรื่องด้วย มันปืนของใครบ้างก็ไม่รู้อะ
เนี่ยทีนี้กลายเป็นว่าเขาจะต้องเอาตัว
เดี๋ยวต้องออกไปช่วย
ใช
เข้าไปอ่ะ
ละ
่ หัวจะปวดว่ะ
หรือไม่ต้องหาวิธี
ไม่งั้นต้องทำ
คิด
อะไรสัก
เสียง
ว่าพระเอก
อย่าง
อะไรเออ
น่าจะมานะ
ต้องทำเสียง
มึงจะบอกหรือไม่บอก มึงส่งข้อมูลให้ใคร บอกมา หยุด คุณเกรซ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
รู้
รู้จัก
รู้จักโอ
เลย
รู้จัก
เค
นี่คุณเกรซจะทำอะไรอ่ะ
โอเคอย่างน้อยก็รู้จัก
คุณเกรซทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เออ
คุณเกต คุณเกต
พี่กรณ์สั่งให้ผมพาแนนออกไป
แต่คุณกรณ์ไม่ได้สั่งอะไรผมไว้เลย
นี่คุณกล้าขวางผมเหรอ ปล่อยกูปล่อยกู เฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ย
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแน่นอน
คุณเจฉากแรกไม่ใช่ชุดนี้ใช่ปะ
เป็นเหมือนเสื้อสีฟ้าๆเลยปะ
เขาใส่ฮูดป่ะ
โอเคโอเค
เป็นเหมือนเสื้อยืด
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
โอ้ยตายตายตา ย
เดี๋ยวนะ
เฮีย
เกรซ พาแนนออกไปก่อน
กูจะบ้า keyword เต็มไปหมด EP นี้ มึงฆ่าเพื่อนกู
มึงสินะ ที่แนนส่งข้อมูลให้ ได้ ยังไงกูก็หามึงเจอ อีกไม่นานหรอก
ยิงแม่งเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้หรอคะ อ๋อลูกน้องมันเยอะเนาะ เดี๋ยวโดนยิงไง
เออ
คือถ้ายิงไปหนึ่งนัดอาจจะโดนมากกว่านั้น
เกรซ มีอะไรบ้างเกรซ
ทำอะไรลูก
เฮ้ย
สนุกเนี่ยเหรอลูก
เขายังช็อกหรือเปล่าวะ
ชอบ
แบบหลุดอะ
อุ้ยแล้วฟ้ามันผ่าเฮียอะไรอีกอะ
ขอบใจมากนะที่ช่วยแนนออกมา
กูกลัวคนก่อนตื่นด้วยตอนนี้
เออ
เครียด
เฮียเขาความสัมพันธ์ดีๆอยู่
ผมต้องช่วยอยู่แล้ว ถ้าไม่ช่วยอะ แนนจะถูกยิงตาย ผมเห็นมาแล้วในอนาคต
นี่ขนาดนี้ไม่ต้องรักษาแล้วมั้ง
อะไรพอ
ไปมีพลังวิเศษแบบ
อยู่มันดี
X-Men ไปเลยดีไหม ทำไม
จิมน่ารักก็แต่กูเครียด
มันอาจจะมีประโยชน์อะ อยากรู้คำตอบอยู่ดีนั่นแหละ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
แล้วนี่เราจะไปไหนกันนะ
มันดูเครียดสำหรับกูมากเลย
เครียดจริง
มันไม่ได้ดูเป็น
ที่ไหนก็ได้ที่ไกลมากพอ
อ่ะ
อ๋อ
รีบขึ้นค่ะถ้าจะขึ้นรถ
ยุ่งเหยิง
เออ
เร็วๆกลัวไปหมดทุกอย่างตอนเนี้ย
กลัว
ไทม์ไลน์ตอนนี้ยุ่งเหยิงมากๆเลย
ลำดับในหัวเยอะมาก
เนี่ยเดี๋ยวพ่อก็ต้องรู้ปะ
รู้อยู่แล้ว
ก็ชอบใส่
เกทามด้วยนะ อุ้ยพี่ปอมึงนี่รวยจริงๆสะใจกู
ผมแค่นี้ก็ได้ครับพี่เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
แคมปิ้งเว้ย
อ้าวกูเขินรอเลยปะเนี่ย
เออ
เลยเหรอ ขาวดำเขินเวอร์
อยู่ในสถานการณ์ที่ปั่นป่วนมากเลยแล้วเนี่ย
น่ารักอ่ะ ยิ้มน่ารักจัง
ไม่เป็นไรเราโฟกัสที่ปัจจุบันก่อนทุกคน
แน่ใจนะว่าไม่มีใครตามเจอ
ไม่เจอหรอก ผมยังไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ที่ไหน
ฮะ
โอ้ยว่าน่ารักจัง จัดจัดเลยอะ
จริงปะเนี่ย เชื่ออะไรวะเนี่ย
ชอบความขาวดำดีนะ
ใจผมยังเต้นไม่หยุดเลยพี่ ผิดปกติเปล่าวะ
ผิดปกติอะไร คงเป็นเพราะอะดรีนาลีนหลั่ง
จริงเหรอ
เออ
เขาเหมือนทำอะไรสำเร็จแล้วเขาดีใจมากๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ adrenaline rush
เหมือนได้เป็นฮีโร่เลย
น่ารักอ่ะ
อืม นี่ก็ตกหลุมรักคนเดิมไปอีก
จริง
หายยัง
โอ้ยน่ารักมากอ่ะ
บีบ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 
เด็กเล็กอ่ะ
โอ้ย โอ้ย อ่อนโยนมากครับ น่ารักอ่ะ บนความเครียดก็ยังมีสิ่งน่ารัก
ไม่เป็นไรเตย move on ไปก่อน
หรอ โอเค
โอเค โฟกัส ตรงนี้ก่อน Great Time 4
โอเค
ขอความหวานสัก4 นาทีขึ้นไปค่ะพี่ปอย
เป็นหลักๆ โอ้ย น่ารักอ่ะ
โอ้ยอบอุ่นมาก เหตุการณ์บอก
งุย
โอ้ยน่ารักมาก
สิ่งตะกี้คือแบบว่า
เหมียว
กูไม่ไหวหรอกนะ งมเงียมจมูก นี่ first kiss ของเขาเลย
เฟิร์สคิดในความรู้สึกของเกรซ
อืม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 
ทำคงโหยหามากเลยอะ
จริง
ไม่รู้รอมานานแค่ไหนแล้วด้วย โอ้ยดีมาก
ดมยาดมก่อน จะได้มีความสุขกันไหมเนี่ย ตอนนี้ก่อนเนาะ
โอ้โอ้ยลูก
ละมุนมากแม่
ฮัลโหลครับ
มาหาพี่ละ
โดมถึงแล้วไหมครับ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยพี่
ใช่แน่ๆแหละแต่ว่า
ใช่เลย
ครับโทษทีที่ไม่ได้บอกให้มารับที่โรงพยาบาลพี่
ไทม์ไลน์นี้มันคือตอนไหนวะ กี่ปีวะ
อย่าบ่นเยอะนะ ก็โดมหายแล้วนี่ไงโดมเลยออกมา ครับ ไว้เจอกันที่บ้านนะพี่ ครับครับครับ
อืม
อืม
ไทม์ไลน์มันซ้อนกันไปหมด
อืม โอเชประเดชิ
ศพแรกโดมาชัวร์ศพสองอะยังไม่รู้
พี่ต้นกล้าผมกลับมาแล้วพี่
เนาะ
ไอ้ไตเติ้ลอ่ะ
อืม
พี่ต้นกล้า
ยังไม่
ตกใจ
รู้ว่าแบบ
หลอนเหรอ
เออ
หมายความว่านี่เป็นปัจจุ น่าจะคิดถึงน้อง
แลบกันแบบใดอ่ะ
เนี่ยโดมตายไปแล้วอันนี้
วลินเดชนามสกุลว่ะพี่อ้อม
ต้นคลิปเขาบอกว่าชื่ออะไรอ่ะ
อนุวัฒน์แต่กูจำได้แค่อนุวัฒน์แต่กูจำนามสกุลไม่ได้
อนุวัฒน์ นี่ไงอนุวัฒน์
โดม
อ่ะอนุวิทย์อนุวิทย์
อนุวิทย์หมายความว่า
อ่าเป็นพี่
ฆาตกรเป็นอนุวัฒน์ไง
อ่ะ
อ่ะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะที่ DNA ที่หิน
อืมอืมอืม
อนุอนวิทย์อนวิทย์วรินเดช
เพราะว่าต้นคลิปเป็นอนุวัฒน์
อืมใช่อนุวัฒน์
ก็เดาถูกอยู่
อืม
โอ้ย EP นี้นั่งไม่ติดเลยทุกคนจริงๆ
มึง
มากมายแน่นอนไปเจอที่ recap ค่ะ
ตื่นเต้น